กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมครับ พบพ้อเจอกันยามค่ำคืนอีกคือเก่าครับผม กลางวันก็ทำงานครับผม กลางคืนกะว่างกะมาลงคลิปครับผม ชอบคำนวณครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ กราบขอบพระคุณพี่น้อง สุภูสุขคนครับที่ติดตาม กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝาก กด ติดตาม ช่อง สัญญาไก่ย่างนะครับผมเป็นช่องเล็กๆนะฮะเป็นช่องใหม่ครับผมครับ ก็เก็บไว้ดูเทียบกับ ค่ายใหญ่ๆเขานะครับ เก็บไว้ ดูเทียบกับช่องใหญ่ๆ <coughs> นะครับ สูตรนี้เป็น คลิปนี้เป็น สองตัวล่างนะฮะ เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผม งวดที่ผ่านมานะฮะ ก็ อันนี้วันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่อันนี้หนึ่งกพ งวดที่ผ่านมานะครับคำนวณได้หกกับเจ็ดนะฮะ เลขที่ออกก็คือ เก้าเจ็ดนะครับ มือก็ไม่สวยแล้วครับทำ ไร่ทำสวนนะครับ ขายของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมครับก็ ทำไร่อ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก เก้าเจ็ดนะครับ ปากกาน้ำเงินไปซื้อมาแล้วครับผม ตัวเลขที่เข้าก็คือเลขเจ็ดนะครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผมครับ <coughs> แล้วงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับก็ คิดไว้เสร็จแล้วนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะ คำนวณได้ เลขห้ากับเลขหกนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ สูตรนี้ชนอีกสูตร หนึ่งนะฮะ อีกสูตรหนึ่งก็ชนห้ากับหกนะครับ คือ เวลาคำนวณนะฮะก็ไม่ทราบได้นะครับว่า เขาจะมาตัวไหนนะครับ แต่พอเลขออกมาก็ถึงบางอ้อนะครับ ก็คือสูตรเขาเดินต่อนะครับ สูตรเขาเดินต่อนะครับ ก็เอามาลงให้พี่น้องดูนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์นะครับ ก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามกันนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมเป็นช่องใหม่ช่องเล็กๆนะครับ ก็ฝากไว้ ฝากพี่น้องไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผม เอาไว้เทียบ ดูกับ ช่องใหญ่ๆเขานะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ